สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิเฮ็ดเมนูย่างย่างหมูกระทะเนาะค่ะยายแดงก็สิมาหมักหมูเองเนาะค่ะพี่น้อง หมูของยายแดงก็ใส่หมูสองอย่างเนาะค่ะ อย่างแรกยายแดงก็สิใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่ยายแดงสิบ่หมักเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็หมูสันคอเนาะค่ะยายแดงก็สิมาหมักหมูสันคอเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็มาลงมือกันเลย ค่ะยายแดงก็สิใส่น้ำเปล่าไปนำเนาะค่ะ พอประมาณเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือสิ่งสูตรที่ยายแดงเฮ็ดกินเนาะค่ะ อ่า ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าไปแล้วยายแดงก็สิใส่แป้งข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้อง แป้งข้าวโพด พอประมาณเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ น้ำตาลก็อย่าใส่หลายเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิดำ เวลาเราไปย่างแล้วมันสิดำเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิเพิ่มความนัวด้วยรสดีจักหน่อยเนาะค่ะ รสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่อย่างละหน่อยไปเนาะค่ะ ซอสนำจักหน่อยเนาะค่ะ พอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิใส่น้ำมันหอยจักหน่อย ค่ะยายแดงก็สิกะเอาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็สิใส่น้ำมันมะกอกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิใส่กะเอาเนาะค่ะ โอเค พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วยายแดงก็สิมาคลุกให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง คลุกให้มันเข้ากันเลยเด้อค่ะ หมูเราสิได้นุ่มๆเนาะค่ะ นี่ก็คือสูตรหมูนุ่มของยายแดงที่ยายแดงเฮ็ดกินเนาะจ้ะพี่น้อง คลุกให้มันเข้ากันเลยเนาะค่ะ พอเดี๋ยวเราก็ไปไปจิ้มน้ำจิ้มนำเนาะค่ะ หมักพอประมาณบ่ต้องเอานัวคัก แล้วก็ต้องไปกินกับน้ำจิ้มนำ ค่ะพอเราคลุกเข้ากันแล้วก็มาเบิ่งเนาะค่ะ อ่าหน้าตาหมูนุ่มของยายแดงก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิหมักประมาณนี้เนาะค่ะ ที่นี่หมักเข้ากันแล้วยายแดงก็สิมาใส่ตลับเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ตลับไว้ ค่ะมื้อแลงก็ กินหมูกระทะกับลูกๆหลานๆหลายคนเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิเตรียมของไว้เนาะค่ะ ค่ะ ที่นี่พอเราใส่ตลับแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิปิดฝาเนาะค่ะ ปิดฝาแล้วก็เอาไปเก็บในตู้เย็นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็คือสูตรหมูนุ่มที่ยายแดงเฮ็ดกินในครอบครัวเป็นประจำเนาะค่ะ สูตรหมักหมูกระทะให้มันให้หมูมันนุ่มเนาะค่ะพี่น้องใครสนใจก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้ยายแดงขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย